สวัสดีครับ วันนี้เราพบกับ The GPX GaiThailand นะครับ เที่ยวที่ไทย เที่ยวสุขใจไปด้วยกันนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดห้วยลาดนะครับอำเภอภูเรือจังหวัดเลย